สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยจะมาอัปเดตนะคะ หัวว่านที่กล้วยผ่าไว้นะคะ ที่เราผ่าเป็นซีกๆนะคะ อันนี้งอกเต็มเลย กระถางนี้นะคะ จะมาแยกลงแปลงนะคะ เพราะกระถางเขาแน่นแล้ว เราก็จะมาแยกอย่างนี้ เวลาเราเพาะได้นะคะ หัวนึงก็เยอะมาก เวลาเราผ่าขยายนะคะ เวลาเขาแตกหน่อซีกนึงก็จะแตกเยอะค่ะ นี่เราจะมาเอาเขาลงแปลงนะคะ ก็จะพามาดูคร่าวๆนะคะ ว่าซีกหนึ่งแตกกี่หน่อนะคะ นี่นะคะ ที่เราผ่าไว้ ซีกหนึ่งก็จะได้1ต้นนะคะ หัวนี้2ต้น 3ต้น 4ต้น อาจจะแตกอีกนะคะ เพราะยังไม่เต็มที่ นี่นะคะ หัวที่เราผ่านะคะ ต้องเป็นหัวที่สมบูรณ์นะคะ เราเลี้ยงเขา เขาดึงสารอาหารมาเลี้ยงหัวเขาเต็มที่แล้วนะคะ เขาถึงจะรอดนะคะ แล้วก็แตกหน่อออกมาให้เราเยอะๆนะคะ นี่คือการขยายสายพันธุ์ว่านสี่ทิศนะคะ อีกวิธีหนึ่ง โดยการผ่าหัวนะคะ นี่ค่ะ เขาก็กำลังแตกอีกนะคะ ค่ะ กล้วยก็พามาชมเท่านี้นะคะ มาอัปเดตนะคะ หัวที่ผ่าไว้นะคะ สวัสดีค่ะ